คนเรียนจัง
กอริลลา
ไม่ก็
ทริปนี้
ไดโนเสาร์
ทริปนี้ยาวไกล
ไดโนเสาร์
อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
เช็คอิน
ใช่
เขาสวนกวาง
แม่มันใส่แม่
หมี
น่ารักจัง
อันนี้คือหมี
เอ้ยฟังดู
หมีหมา
มีน่ารัก
โบกมือแล้วโบกมือบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายโบกมือบ๊ายบา
อันนี้หมีหมา
แต่เขาไม่มีบายอ่ะ
ย
อันนี้ก็หมีหมา
มามันหล่นล่ะ
อุ้ยดูดูดูมันนั่งดูมันนั่ง
มันมันแม่มันกินอะไร
อืม
แม่ก็ไม่รู้เมื่อกี้เขาโยนอะไรให้
มันกินหญ้าหรือเปล่า
อ๋อผลไม้เหรอ
อืม
แครอทหรือเปล่านะ
มันอ่ะมันมาถามเราไหม
อุ้ยนั่นไงแครอทกินแครอทลูก
อืม
แล้วก็ตามมันโดนไป
เก่งจังเลย <laughs> ดูพุงพุ้ยเลย
มันมาถามคนละไหม
อ้วนจัง มันอ้วน
อ้วน
มีตัวเดียวเหรอ
อีกไหมอ่ะ
สถานีต่อมาหมีควาย
ไม่ระวังนะ
พี่อ้วนดูหมีควาย
ไม่ระวังนะ
มันกัดแน่
พี่ตองโยนไหมลูก
เมื่อกี้หมีหมาอันนี้หมีควาย
แต่ต้องโยนแรงๆอ่ะลูกเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งโยนนะเพลิน
ต่อไปเป็นหมีหมู
อ่ะอ่ะโยนโยนโยนโชว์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 
พี่ตองขึ้นยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เย้
<laughs> นี่นกอะไร นกกราบบัว โอ้กุยทั้งเลย
เต็มจัง
กุยมากๆเลยเนี่ยมันกุย กีมันกีมันแห้งมันเหลือเนี่ย อืม
แล้ว
เราจะเข้ามาอาณาจักรนก ไอ้กล้วยใหญ่เข้าไป
อ่าห้ามนำ
เข้ามา นี่
อะไรอ่ะแม่
อ่าอาณาจักรนก
แล้วหนูกลัว
อาณาจักรนกเจ้าเจ้าจับมือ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  นกอะไรนกพิราบก็มี เออข้างในเป็นอารมณ์แบบ มีนกหลากหลายสายพันธุ์
หงส์ดำ ห่านหงส์
นี่ แต่มันก็จะออกไม่ได้ เพราะมันโดนขัง
อันแรกคือนกหงส์ดำ
เป็นไก่ฟ้าไก่ฟ้าหลังเขา
ใช่
แต่อันนี้มันก็
อายุ
ตัว
ต้อง
เฉลี่ย
นึงสี่ละ
ถือข้อ
ประมาณสิบสี่ถึงสิบห้าปี
ข้อนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วเราไปดู
ชอบอาศัยอยู่
นี่
ว่าลากันไหม
ตามป่าเขาหากินเป็นคู่คู่อ๋อนี่คู่มันพ่อ
มีนกพิราบ นกเขาก็มี
อันนี้เป็นคู่มัน
อ๋อนี่ก็ตัวนึง
แม่ไม่อยู่คนเดียว
เออตัวเดียวไหมเนี่ย ไก่ฟ้าพญารอโอ้นี่ไงไอ้กล้วยดูข้างบนข้างบนข้างบนมัน
มันมันมีตับเดียว
โอ้มัน โอ้ไก่ฟ้าพญารอ
เอ้ยเราเราไปดูสิงโตไหม
นี่ไอ้ไก่ฟ้าพญารอนี่สวยดูกล้วยมัน
ไม่ไปดูเสือ
ไหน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 
มันตัวละ
ไปดูเสือนี่
โอ
มันเป็น้พวกเดี๋ยวจะใส่มาส้นมากวะ
นี่
นี่ไงป่าดงดิบ
ตอนรีบ
แล้วเรา
ป่าไผ่
อืม
เขาเขา
ไทยเวียดนามลาวและจีน
นี่ สายมาก
อืม
อายุขัยประมาณสิบถึงยี่สิบปี
แม่ หนูอยากไปดู
งามมันใกล้ๆนะครับเนี่ย อ่าไกลซูมอยู่เลย
อุ๊ยสวยเนาะ
สีแบบงาม
ขามันใหญ่กว่า
ดู หางมันสวยมากเลยลูกดูหางมัน
ตัวนี้มัน
อืม
ตัวใหญ่ไม่ใช่หรอพ่อ
ดูมันทำยังไงให้ขนมันเป็นอย่างนั้นน่ะดูดิ
หางมันนี่แบบสวย อืม
สวยอ่ะ
อืม
มันสวยจัง
สีสวยเนาะ
โอ้มันไม่ใช่วัวลูกมันคือไดโนเสาร์ มันคือแรดเขาเรียกว่าแรด
อืมเหม็น
โอ้มันตัวใหญ่ดูกองขี้มันสิลูก โอ้ ส่วน
แม่อยากคาเกบาบ้า
อ่า แล้วมันตัวเล็กๆดูเห็นไหมน่ะแต่พ่อซูมให้ดู มันลิงตัวเล็ก ดูไปดู นี่ตองมานี่ลองจองไม่มา
ตัวอะไร
ป้าอยู่ไหนป้าอยู่ข้างหน้าลิงลิงกระรอก
ลิงกระรอก
ลิงกระรอก
โอ้
ลิง
เพิ่งเคยเห็น
ลิง ลิง
ลิง
ลิง ลิง
ไอ้กล้วย
กล้วยหันหน้ามา
นั่นน่ะลิงนี่ก็ลิงตัวหนึ่ง
เออยืนตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละ
แม่ดู
หันมาตรงๆยืนตรงๆ
แม่เบียร์ดู
ดูมองแม่มองแม่มองแม่
นี่ก็ลิงอะไรเนี่ยมันตัวเล็กยังไง
มันมันมันคือกระรอก
มันกระรอกลูกแค่กระรอกเหรอ
มันคือกระรอกน่ารักจริงมาก มันคือกระรอก
กระรอกเหรอใช่เหรอลูก
ใช่มันคือกระรอก
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ชื่อมันอยู่ข้างหน้า
กันเกิดเป็นตัวนั้น มาอะไรก็เกิดตาม มันนั่งงง ไม่มีสองตัว
อ่า ตัวเมื่อกี้ก็คือลิงมาโมเสส มันคือ
ไปกินหญ้าสิแม่
มันกินหญ้าเหรอ
อืมมันจะนิ่งด้วย
แม่ถ่ายไปให้พี่รอบอก่อน
คาบิบาร่า ดูมันเห็ดหนากินมันกินแบบหนาตาเฉย
อย่าเอานิ้วเข้าไปนะ
มันกินแบบหน้าตาเฉยเลย
แต่ทำไมมันโอ้ตัวตัวแม่ลูก
ดูหน้ามันกินดิ
เฮ้ยแม่มีน้องด้วย
มีลูกด้วย มันหน้านิ่งมากเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้วนนี่ตัวหนึ่ง นี่ตองนี่ตัวหนึ่งลูก ตัวนี้อาบแดดลูกนี่
อุ้ยนี่ แม่ตัวนี้มันอาบแดด
เอออันนี้อาบแดดเนี่ยมันไม่ร้อนเลยเนี่ย ไม่มีสองตัวข้างบนด้วยนะ
โอ้กินยาก
เห็นไหมดูน้องเห็นไหมน่ะ มีฝั่งนี้เต็มเลย
ทำไมคีบลาคีบลา
มันอยู่ในครอบครัวเลยฝั่งนี้ไหม
คีบลาหลายมา
มันหลายตัวเลยเนี่ย
อันนี้คือพาพาเหรอ
อ่าไอ้ฝั่งนี้เป็นตัวกินมดตัวกินมด
น่าจะวิ่งบ้างครับใช่ไหมคะ
เออเสียงอะไรน่ะ
ตัวอะไร
เออ
เสียงมาจากงานไม่ใช่เหรอ
มันมีเสียงด้วย
ไม่เสียงรถเสียงรถ
เหมือนมันจะมีตัว บอนะคุณนะเสียงนี้ในกรง
โอ้ชะนีเหรอ
อืม
ชะนีมือขาว
มีมี รถด้านขวานะพี่ป๊อป สถานีต่อมาสิงโตขาว
สิงโตขาวเหรอพ่อ
แต่มันสีขาวเนาะ
แล้วมันก็ลงไปไง
ต้องอย่าไปนะอุ้ยมีตัวผู้กับตัวเมีย
อยู่ใกล้นะ มันมีสองตัวเหรอโอ้มีสองตัว
มันมีเมียมันก็
โอ้ยนี่ให้ดูสิงโตไม่ได้ให้ดู
มันมีสองตัว มันจะมีที่กั้นไว้ มันก็สิบกล้าโดดลงมาหนีมันยัน
อุ้ยนั่นไงมันลุกแล้วมันลุกแล้ว
นาน
ผู้ใหญ่จัง
อุ้ยนั่นไงเขาอุ้ยเขากินอาหารนั่นไงนั่นไงนั่นไงพ่อ
อ๋อมีอาหารมาให้แล้ว
ดูดูดูมันจะกินอาหารดูมัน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 
พ่อ
หนึ่งโอ้โห
โอ้มันหลบแล้ว
โอ้
นั่งลง
โห
มันเก่งอ่ะ แม่อะไรมันนั่งลงมันรอ
นี่สถานีก็สิงโตนะครับ
มันอุ้ยน้ำลายไหลอยากกินเราด้วย
สิงโต
มันน้ำลายไหลอ่ะ
เออ มันขึ้นมาแล้ว
โอ้โห โอ้โหมันเห็นไอ้ตัวเล็ก
มันจะกินใครก่อนเนี่ย
อ๋อมันรอกินอยู่ตรงนั้น มาไปมากล้วยมาเอาให้อาหารมัน
ไปดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้น
มาต่อคิวมาต่อคิว บอกแล้ว มานี่มานี่ มันไม่เคี้ยวเลยอ่ะพ่อ
มันคืนเลยว่ะนั่นหาเขาวะ
มันกลืนเลย
มันมีตัวน้อยด้วยตัวน้อยอยู่ข้างล่าง
โอเครอรอ ตั้งอยู่พ่อ มาทางนี้มาทางนี้ แล้วนะ
มันก็ให้
อ่ะดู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 นี่
ว้าว
เย้ อ้าว
อันนี้คือตัวใหญ่มันเนี่ย นี่โสติงสิงโต
นี่
สิงโตนอนหลับตายอ่ะนี่ตัวตายแล้วว้าตายแล้ว
นี่ดูลูกนี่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 ดูลูกมันน่ะเห็นไหมน่ะ
นี่ลูกมัน นี่มันมีสมอลอย
เห็นไหมน่ะ
ลูกมัน
น่ารักไหมล่ะ
แต่มันมากินอาหารแค่ตัวเดียวมันเป็นตัวแม่มันเนี่ยมากินอาหารเยอะๆเลยเนี่ย
เออมันมาเฝ้าแม่มันมารอกินนมแม่มันนั่นแหละ
อืม อืมแม่มันก็กินอย่างเดียวเลยกินนี่หายีน่า
ก่อนแล้วนี้มันมีที่ขายน้ำอยู่ โอ้โหดูพุงมันดิ
ดูพุงมันก็กินคากินเนี่ยน้ำว่าเขาก็ปูคาตัวนี่
มันไม่ชอบแล้วอะ
มันชอบสกปรก
มันไม่ชอบอาบน้ำด้วยหรอเพราะมันกลัวน้ำนะโอ้โหแต่มันตัวใหญ่มาก
อืม อืมบึงว่าปากมันเหรอ จับไม้เดี๋ยวประตูอยู่
โอ้โหดูขามันดิ
อืมขี่โผล่แม่ สุดยอด
เบียร์ไม่เคยเห็นให้ยีน่าอ้วนสิ
นี่เสือโครง อ๋อมันนอนเดี๋ยวเลยมันนอนเวียนแล้ว
มันดูแข็งแรงแบบ
ตอนนี้มันนอนเวียน นี่เขาเรียกว่าเสียนอนเวียน
เห็นไหมมันหลับ
เขาเรียกว่าเสียนอนเวียนลูก
อ่ะมุดเข้าไปมุดเข้าไป
นี่
มุดเข้าไปดูข้างใต้
แล้วมันกินไปเขาไปไง
สิงโต
มันก็เป็นจระเข้น้ำจืด ซึ่งมันไม่กินน้ำเค็ม อ่า อันตัวแม่มั้งเลย
เออคุยนั่นไงนี่นี่นี่
อันนี้ว่าเป็นหมูอันนี้คือฮิปโป นี่กล้วย นี่กล้วยตัวเล็กกล้วย อืม
โอ้นี่ไง
อืม เห็นไหมไอ้กล้วยอย่าปีนสิ
นั่นไงมันตัวใหญ่เริ่ม
อันนี้มันตัวใหญ่ใช่ไหม ผมไปดูตัวเล็ก อ่า ถึงแล้วมองเช็คอินที่รัก
ไหนอ่ะ
หมูดวงเขาว่าหมูดวง มันก็คือลูกฮิปโป แต่คนก็ชอบลูกฮิปโป เพราะมัน ตาหัก
แม่อุ้ม
นี่
เห็นไหมนู่นต้นไม้มันบัง
ตัวเมีย
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว นั่นน่ะเห็นไหม นั่นไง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  มันเต้นโกโกวาใช่ป่ะชน
เข้าไป
อย่าเข้าไปเข้าไปยังไงลูกมันเข้าไปไม่ได้
เข้าไปทำไมไม่กินกล้วยเลย
เห็นไหม
เข้าไปทางไหน
มันเข้าไปไม่ได้
เขาไม่ให้เข้าไปลูก
เข้าไปเลย
ดูเหนียงมันดิ
กล้วยมานี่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 
มีอีกไหมอ่ะ
มีแต่ตัวเล็ก มันมีแค่นี้มั้งลูกฮิปโปมีแค่ แม่กับลูก ก็มีคนมาดูเยอะแยะเลยวันนี้ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ อ่า นี่ตัวเมียแคส ไอ้กล้วยไอ้กล้วยเรียกมาใกล้ทีกล้วย
เป่าเปายังตัวใหญ่กว่าอีก
เออเมียแคส อ่า
ตัวนี้ เฮ้ยเมื่อกี้มันเอาจมูกกูจริงด้วย
อืมเมียแคส
โอ้โห
มีฮิปโปโปเตมัส
ตัวใหญ่กว่าอยู่อุบลอีก
ตัวไงก็ง้อยก็กล้วยอีกเบื้องปากมัน
โอ้พี่โต
ว้าดู
ใหญ่กว่าอยู่อุบลอีกอะ
ดูปากมันหน้าปากเลย
พี่ตองมันใหญ่กว่าตอนที่เราไปดูอยู่นี่
อือ นี่ก็เป็นพื้นที่ของฮิปโป
กัดไหมไม่นะแม่ว่าน่าจะไม่นะ
ไอ้นกเพนกวิน
โอ้ยจริง
ไอ้กล้วยเห็นไหม
มันจะกระโดดไหมมันจะกระโดดไหม กระโดดแล้วมันจะกระโดดแล้ว
เต่านี่เต่าเต่าเต่า
เต่ามันมี
สีค่ะ
สี่ตีนเดินมามันทำหัว
อยู่ข้างในก็มีนี่ สถานีเต่า
ตัวใหญ่
พี่ตองมาลูกเดี๋ยวตก มันทำหัวโผล่ๆลูก
มาดูเต่าเขาจับมาเขาจับมานี่มาตกมา มาดูเต่าฝั่งนี้
ไงข้างล่างก็มี
เขาจับมือ เดี๋ยวตก
นั่งไงเต่า นั่งไงนั่งไงเต่าโคตร
เออมีอีกาด้วยนะ มีอีกาด้วย
ไหนกา
อีกา
เต่าเต่าอันนี้บ้านเราหาดูได้ใช่ไหมพ่อ
โอ้โหคือเต่าอยู่
อุ้ยไม่อันนี้มันเป็นตัวไอ้นี่นี่ตะภาพ หรือเปล่า
อันนี้เป็นเต่า เต่าธรรมดา
พ่อดูป้ายมันสิ
เต่า นี่ก็คือ มันเต่าใหญ่
พ่อ ดูป้าย
นี่คือมาแค่
มันล่า
ดูไหมเขามีไม้ขี่ด้วยนุ่น สองตัว
แล้วอีกตัวนึงมันกัดไหม
มีม้าใหญ่มีม้าแคระ ฝั่งนู้นนกตะกอกเทก
อ๋อตัวนั้นหัวยุ่งยุ่ง
ดูกระเซาะกระเซิงลิ้นกัน
ไฟดับ
อาณาจักรแรง
เรามาเที่ยวอาณาจักรแรง แรงที่มัน
โอ้โห
อาหารสดนะคะป้า
มันจะชอบกินซากสัตว์
อุ้ยอันนี้เม่น
สีน้ำตาลฮิมาลัยอยู่ไหน
ดูเม่นเม่น
เม่นมีขนลำแหลมไม่เล่นเม่นอ่ะเม่น
เนี่ยเม่นถ้าหนูไปใกล้ๆมันมันจะสลัดขนออกมา
ปักเรา
เคยดูสารคดีไหมที่สิงโตมันไปไล่กัดแล้วมันโดนขนเม่น
มันเจ็บไหมคะ
น่าจะเจ็บแหละขนมันแข็งนะ
อ๋อ แล้วมันจะแบบเออเขาเรียกว่าอะไร
หนูอยากขึ้นไปดูอ่ะ แม่
กวาง
มันกินอุ้ยมันออกมาข้างนอก
อืม
อยู่ข้างนอกก็มี
พวกนี้มันไม่อันตรายไง
เดี๋ยวเพิ่งลงไปรถมาข้างหลังไม่ลงไปหรอกมันอยู่ข้างๆก็เห็นอยู่
บายบาย
ไม่ลงหรอก
เขาเห็นอยู่อุบลแต่อุบลเยอะมาก
ไอ้ตัวนั้นเขาสวยว่ะ เขามันเป็นกิ่งแบบ เก้งสีขาว เก้งเผือก
อันนี้เก่ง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 
มีแอบมีแอบในข้างในด้วย
อุ้ยนั่นไง
อุ้ยอันนี้ ไอ้กวางดาวป่ะที่มันเป็นจุดๆ
แม่เอากระป๋อง
กวางดาว
นั่นไงลูก เราไม่ลงได้ไหมคะจุดนี้
กวางดาวกวางซิก้า
มันกัดไหม
โอ้แต่มันอยู่อยู่กับฝูงชนเลย
อ๋อนี่ตัวนี้อยู่กับคน
อุ้ยลงไหม
ใกล้มันทำไมลูก
โอเคโอเคโอเค
ลงไหม
มันจะใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่า
กล้วย กล้วยมันสุดยอดเลยว่ะ ว่าญาติเลยว่ะ
ตัวนี้ก็แบบสู้มากเลยนะมันไม่ไม่ไปไหนเลย
อืม
ถ่ายรูปดิ
มันไม่จุด อืม นี่มันก็อยู่ทำไมมันก็อยู่คนได้เนี่ย
ท้องมันเต็งหมดแล้วนะ
มันเยอะแยะหมดเลยเนี่ยมันยั้วเงี้ยเลยนะ เนี่ยมันน่ารัก เขาปล่อยให้มันอยู่กับคนได้ ไอ้กล้วยมันก็ไม่กลัวนะไอ้กล้วยมันมันจะจูบปากกันแล้วนั่นนะ ไอ้กล้วย เอาปากมาใกล้มันมันจะจูบปากกันแล้วนั่นนะ อืม
มีกวางใส่ต่างหูด้วย
อืม
ไอ้ดึงไปเลยลูกดึงไปเลย อันนี้นี่นี่ไง เอาตัวนี้ทำไมมันยิงอ่ะทำไมมันไม่กินอ่ะ
ป้อนเลย
ทีละนิด เอ้ยเอาทีละนิดกินอันนี้ให้หมดก่อน ก็ต้องขยับน้องหอมรถ หัวหรือตับด้วยนะ
เอาป้อนมันเลยป้อนเลยป้อนมันเร็ว
ได้หนูจะป้อนเอง แค่นั้นก็ได้ป้อน
อันนี้ เดินไปหาตัวอื่นสิ
ไอ้กล้วยมานี่กล้วยมานี่
นั่นน่ะกล้วยตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะตัวเล็กๆน่ะ
ไอ้อ้วนป้อนเลยพ่อพ่อถ่าย
หนูป้อนเอง
อืมอย่าแย่งกันไหมล่ะ
นี่กล้วยนี่มาเอา พี่ปอพี่ปอมาอีกลูก เออก็ไปก็ไป
นู่นอาคารใกล้จะสุดทางสรุปแล้วไม่มียีราฟ
โอ้
หลอกดาว
พระเอกของเรื่อง
เฮ้ยมีบ่อน้ำมันจะมีปลาฉลามนะพ่อว่าข้างหน้า ปลาฉลามไหม
บอก
โอ้นี่ตัวใหญ่นี่มันตัวใหญ่
กวางป่ากวางม้า
พวกนี้ไม่
ชิดหนูเลย
ละมั่งพันพม่า
นี่เหรอคะ
มันคล้ายๆกันไปหมดเลยเนาะ
อืม
แยกไม่ออกอืมอันไหน
แยกไม่ออก
ให้ดูดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันเก่ง
ตอนเย็นเขาคง้
โอ ดูแก๊งนู้น
เออ
โอ้โห
โอ้
มันก็หลายแก่งเลยนะ
อืม
แยกบ่ออกเลยแล้วแกล้งอยู่หน้าตาคล้ายๆกันกลางคืนบ่มาหากันหรอกมั้งเนี่ย
มันน่าจะเดินมาได้นะ
มันข้ามไม่ได้ครับ มันข้ามนี่ไม่ได้บอลนี่
เหรอ
สะพานนี้มันข้ามไม่ได้ครับเท้ามันติด
อืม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  อันนี้คือละมั่งพันพม่าอ๋อเหมือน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 แก๊งเมื่อกี้
ละมั่งไอ้ละมั่งละมั่ง
คนละอำเภอ
หูมันเป็นแบบนี้ถ้าเป็นละมั่ง
ไปไป
อืม
บ๊ายบายละมั่งบ๊ายบายหน้าตาคล้ายกันเลยอ่ะ
พวกสูดวงบ่ดีบ่ได้กินหญ้าหญ้าหญ้าขาวหญ้าหญ้าเขียวเพราะกินอยู่ฝั่งพุ่นหมด พวกนี้บ่ได้กินน่ะ
อืม ไอ้พวกที่ไปอยู่ตรงนั้นพวกดาราไง
อืมอืม
อ๋อ
ไอ้นี่ไปทางซ้าย
มาจบทริปแล้ว
ถึงแล้ว